สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็ มาเรียนเรื่องภาพสามมิตินะครับแบบ oblique นะครับ oblique จะแตกต่างกับ isometric ที่เราเรียนลงมาก็คือ oblique เนี่ยมีเส้น แนวนอนนะครับ นะครับเส้นแนวตั้งแล้วก็เส้นเอียง สี่สิบห้า องศาเพราะฉะนั้นเราจะใช้เส้น สี่สิบห้า องศาตามรูปที่เราได้มีนะครับเดี๋ยวครูจะขึ้นด้านข้างหน้าจอให้นักเรียนนะครับขออนุญาตปิดไฟนะครับน่าจะ กระพริบ นะครับเดี๋ยวดูก่อนนะติดไหมชัดไหม นะครับน่าจะพอชัดอยู่นะครับเดี๋ยวจะเปิดไฟก่อน ทีนี้เรามาดูนะครับตามขนาดที่เราเราได้เคยทำเพราะฉะนั้นนักศึกษาต้องดูตามรูปเก่านะครับรูปเก่าไปนะครับว่า รูปนี้เราทำอย่างไรเพราะฉะนั้นเริ่มต้นเราก็มีกว้างสามสิบนะครับด้านซ้ายสามสิบด้านขวาสามสิบเราก็ครูก็จะยึดภาพด้านหน้านะลูกนะครับภาพด้านหน้าเนี้ย นะครับตรงนี้เป็นภาพด้านหน้าของ oblique oblique ก็คือ ด้านหน้าจะหันปกติเพราะฉะนั้นเริ่มต้นสร้างแนวนอนก่อนนะครับสมมติสมมติเป็นนาทีไม่ทีนักศึกษานะครับนะเราก็ขีดเส้นแนวนอนไปก่อนหนึ่งเส้นเราก็จะได้ตรงนี้หนึ่งเส้นนะครับเสร็จแล้วเราก็มาดูเราก็กะระยะเอาว่าเราจะอยู่ช่วงไหนนะครับมีความกว้างสามสิบเราก็เริ่มเลยนะครับเหมือนเดิมนะครับส่วนใหญ่ครูจะเริ่มจากหลักสิบครูก็เริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนลูกอ่า นะครับก็เป็นสามสิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบเห็นป่ะไม่แน่ใจไม่แน่ใจว่ามือครูบังหรือเปล่านะครับอ่าสามสิบเราก็ได้จุดสองนี้ อ่า ขออนุญาตขยายแล้วกันลูกครูครูขออนุญาตขยายสเกลนะลูกเป็นสองเท่าเพราะนั้นลูกมันเล็กเพราะฉะนั้นสามสิบก็จะเป็นหกสิบเป็นลูกสิบก็ไปยี่สิบเนาะเพราะฉะนั้นขออนุญาตขยับใหม่อ่านะครับ นะครับขออนุญาตขีดไปปึ๊บกะกึ่งกลางนะครับทำไมเราไม่ใช้ไม้ทีในการวัดเนื่องจากบางครั้งในตำแหน่งในการวัดมันไม่ได้ตรงกับระยะไม้ทีจริงๆเราก็คงใช้ไม้เซตต่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับครูเริ่มที่สามสิบนะครับครูเริ่มที่สามสิบนะครูก็จะขยายเป็นหกสิบเพราะฉะนั้นครูเริ่มจากสิบก็ด้านนี้นะครับครูจิ้มมาปุ๊บสิบยี่สิบหกสิบตรงนี้ไม่แน่ใจจะใหญ่ขนาดไหนนะเพียวๆเลยไม่ลูกคนเนี้ยเพียวๆเลยเสร็จแล้วเราดูรูปตรงนี้นี่ภาพด้านหน้านะลูกภาพด้านหน้า กว้างเท่าไหร่สามสิบสิบอ่าดูตามรูปแล้วกันกว้างสามสิบครูได้มาแล้วครับครูก็จากการแนวตั้งนะครับลูกจากการแนวตั้งมาอ่าขีดมาครับครูก็จากการแนวตั้งมาขีดไป อ่าขีดไปปุ๊บ อ้าวครูได้ความกว้างแล้วครับหกสิบนะแต่นี่เป็นสามสิบ ย้ำนะครับลูกว่า ครูขยายไปหนึ่งเท่าเพราะฉะนั้น หนาขึ้นไปสิบตามรูปที่เราเคยมีนะลูกก็กลายเป็นหนายี่สิบก็จิ้มตรงนี้ลูกยี่สิบ สิบ ยี่สิบเพราะฉะนั้นเนี่ยการเขียน oblique อะลูก มันจะแตกต่างกับที่โต๊ะที่ครูให้นักศึกษาได้เขียนก็คือถ้าใครโต๊ะไม่พร้อมเนี่ย ด้านข้างมันจะใช้ไม่ได้มันจะใช้คู่กับไม้ทีสมมตินี่เป็นไม้ทีระวางแนบนะครับครูสอนแล้วว่าเป็นยังไงนะครับเราก็เลื่อนมานะครับได้ตำแหน่งแล้วใช่ไหมลูกลูกก็ขีดไปเลย เห็นไหมเห็นในรูปอยู่นะลูกอ่าพอเห็นอยู่นะครับพอเห็นอยู่เราเกิดจุดแล้วนะครับเราจุดเรียบร้อยแล้วครูขอจะลบเส้นที่ครูเขียนเลยก่อนครูครูครูโน่นตำแหน่งมานะครับครูโน่นตำแหน่งมาเนาะนะครับครูโน่นตำแหน่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้กล่องมาขออนุญาตลบก่อนนะลูก นะครับลูกจะได้เห็นเข้าใจว่าอ้าวครูได้กล่องอย่างนี้มา กล่องตรงไหนเอ่ยก็กล่องตามรูปนี้ นะครับถ้าภาพด้านภาพบนหน้าจอก็น่าจะเป็นมุมเอียงครับกำหนดเป็นด้านหน้า ภาพ oblique เนี่ย เลือกเอาลูกลูกจะเอียงซ้ายเอียงขวาก็ได้นะครับแต่ทีนี้คุณจะโชว์ด้านนี้ คุณจะโชว์ด้านนี้ให้ดูเพราะฉะนั้นคุณจะเอียงด้านขวา oblique ไปได้สองแบบไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเป็นไปได้เดี๋ยวคุณจะเขียนอีกอีกแบบนึงให้ดูเขียนรูปนี้เสร็จแล้วคุณก็จะลบนะครับแล้วอาจจะแปะเขียนอีกรูปนึงให้ดูทีนี้เอียงสี่สิบห้าองศาลูกเราจะเอียงด้านนี้รูปนี้เอียงด้านซ้ายใช่ไหมลูก นะครับหรือเอียงด้านซ้ายดิเอียงด้านซ้ายดีก็พอไหมเนี่ยอ่าพออยู่เพราะฉะนั้นนะครับเอียงด้านซ้ายไปนะครับเอียงด้านซ้ายไปก็ เอาตามรูปแล้วกันลูกจะได้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นเอียงด้านซ้ายไปกูก็ลดไม่ทีนะครับไม่ทีมจะลดลงมานะครับกูก็ตัดก็จุดตัดใช่ไหมลูกก็จุดตัดจำได้นะ ผมจะเปิดแมสนะลูกเกิดจุดตัดปุ๊บเนี่ยเอียงสี่สิบห้าองศาลูกเอียงเลยผ่านจุดตัดในรูปเห็นไหมอ่าเห็นนะลูกผ่านไปเลย นะครับกี่จุดกี่จุดตัดแล้วลูกลูกก็เลื่อนมานะครับสี่จุดตัดเนาะมุมสี่มุมเนี่ยมุมสี่มุมนี้ อ่ามุมสี่มุมนี้นะครับเลื่อนไปพอไหมคุณก็เลื่อนไปทีขึ้นไปนะครับเลื่อนไปทีขึ้นไปปุ๊บก็ อ่า เห็นไหมครับเกิดจุดตัดแล้ว สามจุดหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามลูกเดียวกันนะลูกครูลบเส้นที่ไม่ใช้ออกเดี๋ยวลูกจะงงอ่าลูกจะงง อ่าอ่าลองดูก่อนเดี๋ยวค่อยลากใหม่เดี๋ยวค่อยลากใหม่ อ่าเดี๋ยวค่อยลากใหม่เห็นไหมเป็นแบบนี้ละ เห็นไหมครับเป็นแบบนี้ละทีนี้ยาวเท่าไหร่ลูก จำได้ไหมยาวเท่าไหร่สามสิบไปดูรูปเก่านะสามสิบครูก็วัดเราขยายรูปนะลูกเป็นหกสิบนะนะครับ นะเริ่มใหม่ก็ได้เริ่มจากหนึ่งก็กลายเป็นสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบอ่าตรงนี้เข้ามาเท่าไหร่ยี่สิบใช่ไหมครับดูตามรูปนะอาจจะเห็นชัดไม่ชัดยี่สิบก็เป็นสี่สิบใช่ไหมลูกข้างล่างก็ได้วัดข้างล่างก็ได้ลูกสี่สิบ ถ่ายระยะไปได้นะครับสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบอ่าอยู่ตรงนี้ลูก เอ๊ะสเกลถึงไหมเนี่ยอ้าวน่าจะถึงนะครับน่าจะถึงเนาะอ้าวเสร็จแล้วตั้งลูกตั้งขึ้นไป ตั้งขึ้นไป จุดตัดตรงนี้ตั้งขึ้นไปแต่เราขีดเส้นบนจะจำได้ไหมลูกลูกนี้เราขีดเส้นบนไปข้างล่างไม่ต้องขีดลบนะเดี๋ยวกูจะลงน้ำหนักปากกาให้แล้วกัน นะครับ ก็ประมาณนี้ได้ละนะครับเสร็จแล้วได้กล่องตรงนี้เห็นไหมได้มุมนี้มุมมันจะผิดได้ไหมลูกเสร็จแล้วทิศไหนไปไหนยังไงมุมนี้เมื่อกี้มันเฉียงขึ้นใช่ไหมลูกเพราะหัวมันเฉียงขึ้นลูกหัวมันเฉียงขึ้นแต่นี่มันนอนลูกต้องนอนตามลูก นอนไปแค่ไหนไม่รู้ครับไปแค่ไหนไปวิ่งไปก่อนนะลูกนะลูกวิ่งไปก่อนปึ๊บ อ่าเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแล้วเห็นไหมครับแต่มันไม่ได้ใช้ทั้งสี่เหลี่ยมนะลูกเพราะมันเข้ามาสิบมิลอ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันสูงเท่าไหร่สามสิบเป็นหกสิบลูกวัดด้านข้างนี้ อ่าคุณเริ่มจากสิบ สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบอยู่แค่นี้ ดูทิศทางลูกไปไหน นอนกับเฉียงลงอ่านอนกับเฉียงลงคุณนอนไปก่อนแล้วกันปื๊ดอ่านอนกับเฉียงลงลูกอ่านอนกับเฉียงลงลูกปื๊ดตัดมา เห็นไหมครับองศามันจะไม่เหมือนกันนะครับลูกนี้ไม่เคยทำให้ใครเลยนะนะครับไม่มีห้องเรานี่แหละนะครับที่จะเริ่มทำให้ดูอ่า นะครับเริ่มทำให้ดู ทีนี้กว้างเท่าไหร่ลูกกว้างสามสิบใช่ไหมก็ตีกลับมาลูกกว้างสามสิบ ตีจากนี้ไปก็ได้ลูกจำได้ไหมเราสร้างกล่องขึ้นไปเราสร้างกล่องขึ้นไปลูกเราสร้างกล่องขึ้นไปเราวัดตรงนี้สามสิบเปิดขึ้นไปเกิดมุมนี้นะลูกนะครับเกิดมุมนี้ลูกตัดนี่มา ไม่ต้องไปวัดลูกมันเป็นคู่นอกเนี่ยหลายๆคนชอบทำผิดไปต่อไม่ได้เลยจ้ะครับผมไปไม่ได้ก็นี่ครับเกิดจุดตัดตรงนี้ใช่ไหมครับเกิดจุดตัดนี้วิ่งขนานกลับไป อ้าววิ่งขนานกลับไปนะครับวิ่งขนานกลับไปอ่านี่ลูก นะครับได้กล่องแล้ว นะครับได้กล่องเรียบร้อยแล้วนะครับได้กล่องเรียบร้อยแล้วอ่ายื่นมาก่อนแต่มันยื่นออกมาอีกสิบมิลใช่ไหมครับมันยื่นออกมาสิบมิลนะครับกล่องใบนี้ยื่นออกมาสิบมิล นะครับยื่นมาสิบมิลรักษาก็วัดออกมานะครับสิบมิลนักศึกษาก็วัดออกมานะครับเราขยายสัดส่วนนะลูกไปยี่สิบอ่ะวัดข้างหลังก็ได้อ่าสิบยี่สิบอยู่ตรงนี้ได้ยี่สิบลูกก็ตัดออกมา อ่าครับจริงๆลูกนี้ตัดมานี่เลยยาวมานี่เลยปึ๊บนี่ครับ อ่าเอาทุกทีไม่ตรงละใหม่นะครับ อ่าลูกนี้ไม่ตรงเอาใหม่นะครับปากกาจิ้มจุดไว้นะลูกปากกาจิ้มจุดไว้ขีดมาปุ๊บแล้วก็เราได้จุดตัดแล้วตรงนี้อีกยี่สิบมิลใช่ไหมลูกปากกาจิ้มแล้วก็ตัดออกมานะครับ ตัดออกมาได้เกิดจุดตัดไปไหนเราจะทำกล่องก่อนลูกลูกทำกล่องก่อนสำหรับมือใหม่นะลูกลูกทำกล่องปุ๊บตัดคู่นอกนะนี่คู่นอกลูกตัดคู่นอกมาปื้มได้จุดนี้มา ได้จุดนี้มานะครับลูกก็ตัดไป นะครับตัดกล่องไปนะลูกตัดกล่องไปปึ๊บ เห็นไหมครับเดี๋ยวนะครูจะให้แนวให้ ไม่แน่ใจว่าตอนตอนที่ทำทำคอมพิวเตอร์เนี่ยไอ้ทำตัดต่อวิดีโอเนี่ยจะเห็นไหมนะ ตัดต่อเพื่ออะไรลูกเราไม่วัดแล้วไงเราวัดครั้งเดียวจำได้ไหมครูบอกว่าเราจะไม่วัดเราจะวัดครั้งเดียวนะแล้วเราก็วิ่งลง เราก็วิ่งลงอ่าวิ่งลงก่อนปึ๊บวิ่งลงเพื่ออะไรไม่ต้องขีดก็ได้ลูกจิ้มเอาละ จิ้มมาแล้วเราได้ระยะเพราะชิ้นงานชิ้นนี้มันชิ้นสิกชิ้นเฉียงลูกดังนั้นเราได้แนวนี้ไปแล้วใช่ไหมครับชิ้นเฉียงนะครับแต่ตรงนี้ออกมาเท่าไหร่ลูกก็ต้องวัดเอาอันนี้สิบเมตรสิบเมตรก็เท่ากับยี่สิบเมตรก็วัดใหม่ลูก สิบยี่สิบอยู่ตรงนี้อ่ายี่สิบอยู่ตรงนี้ครับยี่สิบอยู่ตรงนี้ลูกก็ใช้เส้นตัดกันไปจำได้อยู่นะจำได้อยู่นะวันนี้กูไม่เขียนเส้นปะให้ดูนะครับกูไม่เขียนเส้นปะให้ดูอ่ะได้มาแค่นี้ ได้เส้นล่างมาแค่นี้ละได้เส้นล่างมาแค่นี้อ่านี่ไม่ได้ใช้ละนี่ไม่ได้ใช้ละ จริงๆไม่ได้ใช้ละโดนบังเปล่าไม่ได้ใจเอาดูสิอ้าวเราได้จุดตัดมาแล้วลูก ไปไล่ดูใหม่นะลูกถ้าไม่ไม่ทันครูอ่ะไปไล่ดูใหม่นะลบเส้นนี้ไม่ใช้ออก ขออนุญาตเป็นปากกาแล้วนะ ปากกาลงนะ ปากกาไม่จิกครูเลยไม่แน่ใจหมึกติดติดหรือเปล่านะ นะครับปากกาครูลงเลย นะครับเราคุยกันแล้วว่าในกรณีที่ครูทำสื่อให้ดูเนี่ยนะครับคงจะต้องเป็นปากกาให้ดูอันนี้ลงเข้มก็ขอเป็นปากกาน้ำเงินอ่าเริ่มต้นนะลูกเริ่มต้นในขีดปุ๊บนี่ไม่จุดนะ อ่าขออนุญาตเขียนจุดก่อนเราได้เส้นทะแยงมุมเส้นได้เส้นมุมเฉียงเนี่ยลูกครูเคยบอกแล้วอย่างเงี้ยมันไม่ใช่มุมบังคับลูกลูกก็สามารถจิ้มแล้วมันทับทาบเลยลูกนะครับไม่จิ้มทับทาบเลยนะครับหนึ่งเส้นนะเกิดจุดนะลูกหนึ่งเส้นโอเค อาจจะหมึกเยอะหน่อย โอเคได้ละ เส้นเฉียง นะครับตามองศาที่มันเป็นไงครับ ตามองศาที่มัน กำหนดมานะครับแต่มันจะไม่ตรงกับตรงนี้นะครับทีนี้ก็ อันนี้เส้นนี้ตัดก่อนนะครับเส้นนี้ตัดก่อนปุ๊บ นะครับเส้นนี้ก็จะตัดมานี่อ่าเห็นไหมครับมันจะตรงกันเองเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูเขียนก่อนนะ นะครับเราก็จะได้จุดตัดจุดนี้อ่าได้แล้วครับครูลงน้ำหนักแล้วลงเรียบร้อยครูก็ตัดเฉียงมาสังเกตไหมครับว่าลูกจะบิดไม่เหมือนกันเลย นะครับลูกจะบิดไม่เหมือนกันเลยเอ้าเอียงมีกี่เส้นเอียงมีเส้นนี้ครับอาจารย์ตรงนี้อีกอ่าตรงนี้ นะครับผมก็ตัดนี่ตามไปอ่าปึ๊บ อ้าวเราใช้คุ้มลูกเราครั้งเดียวเรามีประสบการณ์แล้วเราก็ครั้งเดียวให้หมดเลยครับเอียงอ่ะเอียงเดียวให้จบนะเห็นไหมเอียงเดียวให้จบนะ เห็นไหมครับเอียงเดียวให้จบนะอ้าวเอียงเดียวให้จบปุ๊บเห็นไหมครับไม่ดีอยู่กับที่เนี่ยมันจะทำงานง่าย เห็นไหมลูกเห็นไหมเสร็จแล้วหมดหรือยังอ้าวหมดแล้วต่อไปก็ เส้นนอน นะมาเส้นนอนเส้นตั้งยังไม่ได้ทำอ๋อจริงๆก็คงต้องทำเส้นตั้งเนาะเราใช้วิธีไม่เส้นทีเดียวให้จบเลยอ้าวเอาทีเดียวให้จบมาลูก เอียงจากซ้ายไปขวาก็ดีหมึกจะได้ไม่เยิ้มลูกเวลากรณีเขียนหมึกนะเอ๊บมานะครับครูพยายามจะไม่ให้ล้นนะลูกเพราะว่ามันเป็นหมึกละ อ่าลูกเออ อ่า อ่านี่ขีดไปแล้วเดี๋ยวตรงไหนอีกอ่าตรงนี้อย่าหลงลูกอย่าหลงเส้นให้หมดขีดมันให้หมดนะลูกนะเออ อ่านี่ตรงนี้อีกหนึ่งจุด หมดหรือยังแนวตั้งหมดแล้ว เห็นไหมครับ นี่คือการเขียนแบบอีกหนึ่งแบบ นะครับเขียนพยายามเขียนจากด้านบนด้านล่างหนึ่งมันจะไม่ได้รูดหมึกหรอก นะมันจะไม่รูดหมึกเราไปปึ๊บขีดออกมา อ่าขีดออกมา เพื่อความชัดเจนนะลูกครูก็จะเขียนรูปให้เราให้ให้เราได้ดูว่าเป็นอย่างไร อ่านี่คือมุมที่หนึ่ง เห็นไหมครับเห็นไหมครับพอเห็นชัดไหม นี่ครับคือการเขียนสามมิติอีกหนึ่งแบบนะครับอ้าวโทษทีลืมไปหนึ่งเส้นอ่าเห็นไหมครับ เรียบร้อยครับนี่คือการเขียน oblique ทิศทางองศาจะเฉียงขึ้นเนื่องจากเซตมันเป็นเซตสี่สิบห้า เพราะฉะนั้นนักศึกษาต้องจำนะครับว่าการเขียน oblique อ่ะมันรูปทรงใกล้เคียงกันนะครับแต่ทิศทางเนี่ยนะครับมันจะเฉียงขึ้นแต่ว่านะครับเส้นมันจะมีทั้งนอนทั้งตั้งทั้งเฉียงนะครับหลักการดูว่ามันจะไปทางไหนนักศึกษาดูว่าเส้นนี้นอนใช่ไหมนี่ก็ต้องนอนตามมันจะเอียงตามลูกมันจะไม่มีบิดซ้ายบิดขวามันจะเป็นคู่ขนานมันจะเป็นคู่ขนานกันตลอดเพราะฉะนั้นจับใจอยู่ดีนะครับจุดเนี้ย ไปโฟกัสดูสิครับครูเคยพูดแล้วว่าเฮ้ยตรงเนี้ย เราไล่มายังไงนะครับตำแหน่งเป็นอย่างไรจากภาพ isometric จากคลิปก่อนๆมานะครับส่วนคลิปถัดไปก็คงจะเป็นการทำอีกหนึ่งมุม อีกหนึ่งมุมให้ดู นะครับว่าเอ้ยถ้าไม่มุมนี้บิดไปทางอีกทางได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปขอบคุณมาก